ดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวลูกอมยักษ์นี่
อะไรเอ่ยอะไหนแกะโชว์เลย ข้างในมีอะไรบ้าง
โอ้
เป็นสีอะไร
โอ้ no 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 น้ำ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 
<laughs> ทำอะไร สีแดงเหรอลูก
แม่แกะ
ไหนมาแม่แกะต่อ
แม่แกะ
อ่ะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะแกะโชว์แล้วลูก
นี่
มีสีอะไรบ้าง ขอแม่ดูหน่อย
สีนี้
อันนั้นสีอะไร
สีเขียว
สีเขีย ว สีอะไรอีกคะ สีเหลือืง
เหล อง
แล้วก็สีอะไรอีกลูก สี
ม่ว
ม่วง
ง
อันไหนสีแดงมีไหม
ไม่อะ
อันนี้สีอะไร อันนี้สีแด
แดงหนูอยาก
ง แล้วก็สีชม
พู
อ๋อ หนูจะกินโชว์เหรอแกะโชว์
นี่แกะนี้
กินเหรอ มันดึกแล้วนะ
กิน
กินอยู่ไหม เก็บไว้กินพรุ่งนี้ดีไหม
อย่าเอาพวกนี้เก็บไว้ตอนเช้า
แต่ว่ากินหนึ่งอันใช่ไหมลูก
นี้กินอันนั้น
ค่ะ
นะคะ
เปิดอันไหนโชว์ ไหนดูสิ สีอะไรข้างในอ่ะ เป็นสีฟ้าอ่ะ กินโชว์เลย ดูจุ๊บจุ๊บรสชาติเป็นยังไงลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยหวานเปรี้ยวหรือว่าเป็นยังไง เป็นรสชาติยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวแต่หนูชอบเหรอคะ งั้นจบหรือยังรีวิวอ่ะ ลาก่อนหรือยัง ลาหรือยัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย